สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล พรหมสวัสดิ์ วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 17 เดือนกุมภาพันธ์ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวที่ดิน ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของ บ้านตะเตียว หมู่ที่ 10 ตำบลคอโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับ หรือว่าที่ดินแปลงนี้ อยู่ที่คุ้มบ้านตากแดดเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละครับ อยู่ติดกับถนนลาดยาง แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นี่ นะครับถมเรียบร้อยครับ <laughs> ซื้อไปแล้วนี่ไม่ต้องถมครับ ติดถนนลาดยางแล้วก็เป็นที่ดินหน้ากว้าง ถมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอกสารหลักฐานเนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดง สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นี่อยู่ห่างจาก นะครับถนน ทางเลี่ยงเมือง นะครับทางเลี่ยงเมืองของตำบลคอโคเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยครับ ห่างมาประมาณ 100 เมตรเท่านั้นเองครับโอ้ ถือว่าใกล้เลยครับ ห่างจากทางเลี่ยงเมืองประมาณ นะครับประมาณ 100 เมตร แล้วก็ห่างจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์มาประมาณ นะครับ 5 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ถือว่าใกล้มากๆนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นี่มีเนื้อที่ 100 ตารางวา แล้วก็มีไฟฟ้าเนี่ย มีไฟฟ้า มีประปา เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าครบวงจรเลยทีเดียวนะครับ ติดถนนลาดยางมีไฟฟ้ามีประปา เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ 100 ตารางวา นะครับ ขาย นะครับก็เมื่อก่อนนี้ขาย นะครับ ยกแปลง 500,000 บาท แต่ตอนนี้ลดราคาลง <laughs> นะเพราะฉะนั้นก็ นะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยนะครับ หน้ากว้างถมเรียบร้อยแล้ว นะครับอยู่ติดกับชุมชนนะครับ จากราคา 500,000 บาท ลดเหลือ 450,000 บาท 450,000 บาท โอ้ ถือว่าราคาเนี่ยดำลงสุดๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเจ้าของนี่มีความจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆนะครับ ก็เลยต้องขาย ที่ดินแปลงสวยครับ ติดถนนลาดยางมีไฟฟ้ามีประปา ถมแล้วเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ห่างจากเขตเทศบาลมาประมาณ 5 กิโลเมตร ห่างจากถนนบายพาสนะครับโคโคมาประมาณ 100 เมตร โอ้ถือว่า นะครับเหมาะสมมากๆเรื่องราวของราคานะครับสำหรับท่านใดที่มีความต้องการ ที่จะอยากได้ที่ดินนะครับ ซื้อเพื่อ นะครับก่อสร้างบ้านเป็นที่พักอาศัยเนี่ยตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยครับมีเพื่อนบ้านอย่างชัดเจนอยู่ในชุมชนนะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับ ที่ผมณัฐพล พรหมสวัสดิ์หมายเลขโทรศัพท์ ID Line ก็ 085-490-0184 วันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดิน นะครับที่ได้ติดต่อให้กับณัฐพลพรหมสวัสดิ์ นะครับได้มาทำการรีวิว แล้วก็เป็นสื่อกลางในการซื้อขาย ที่ดินแปลงนี้ต่อไป นะขอบคุณสำหรับแฟนคลับ FC ที่ติดตามการทำงานของผมมาโดยตลอด นะครับเข้ามาชมก็ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับช่วยกดติดตามให้ด้วยก็แล้วกัน วันนี้ขอบคุณมากๆขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ